คาราบาวแดง Energy Drink พาแฟนมอเตอร์สปอร์ตเชียร์สุดมัน กับทัพนักบิด Honda Racing Thailand พาเหรดสร้างผลงานสุดร้อนแรง หลังบิดคว้าชัยชนะ สอง สนามสุดท้าย ในศึก โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันยี่สิบเอ็ด การจับมือกันของสองยักษ์ใหญ่ ระหว่างรถจักรยานยนต์ Honda แบรนด์สองล้ออันดับหนึ่ง และคาราบาวแดง Energy Drink แบรนด์ระดับโลก ที่หลังจากสร้างกระแสในวงการฟุตบอลระดับโลกมาแล้วกับคาราบาวคัพที่ประเทศอังกฤษ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ คาราบาวแดง Energy Drink ได้ปลุกกระแสเข้าสู่การสนับสนุนวงการมอเตอร์สปอร์ตเป็นครั้งแรก ผ่านทีมแข่งรถจักรยานยนต์ของทางค่าย Honda เพื่อร่วมกันทำโครงการ Race to the Dream สานฝันคนไทยก้าวสู่เวทีการแข่งขันระดับโลก เหมือนที่แบรนด์คาราบาว แบรนด์คนไทย ก้าวสู่แบรนด์ระดับโลกได้มาแล้ว ในศึก โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่น Super Sport หกร้อย ซีซี นักบิด Honda Racing Thailand คว้าชัยชนะได้ใน สอง สนามสุดท้าย ถือว่าเป็นการวัดความพร้อมของ Honda Racing Thailand เพื่อเตรียมทีมลุยศึก Asia Road Racing Championship สองพันยี่สิบสอง ในปีหน้า คอมอเตอร์สปอร์ตไม่ควรพลาดกับคาราบาวแดง เครื่องดื่มแบรนด์คนไทย ที่พร้อมผลักดันคนไทย นักแข่งไทย สานฝันในโครงการ Race to the Dream ก้าวสู่ระดับโลก